ถ้าเป็นกรณีมาทำงานวันที่ 21 เมษายนเลยเนาะสงกรานต์หยุดยาวทั้งอาทิตย์อะมันแล้วแต่ว่านายจ้างจะบริหารจัดการในองค์กรเกี่ยวกับเรื่องวันหยุดยังไง เพื่อให้ลูกจ้างได้หยุดแล้วมันไม่กระทบกับเรื่องค่าจ้าง คือจริงๆเรื่องนี้ค่ะ กฎหมายก็กำหนดให้นายจ้างอะนำไปบริหารจัดการให้เหมาะสมกับธุรกิจได้ไง ถ้าเราไม่สามารถกำหนดให้ครบ 13 วันได้ ก็จ่ายเป็นค่าทำงานในวันหยุดให้แทน ก็ต้องทำให้ถูกต้องไง แต่ในส่วนของวันหยุดตามประเพณีจะเอา 17 18 มากำหนดเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยกำหนดวันหยุดตามประเพณีให้เพราะว่าอะไร เพื่อให้ลูกจ้างมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมทางสังคม แล้ว 17 18 มันไม่ใช่วันซึ่งเป็นกิจกรรมทางสังคมไง คุณมากำหนดอ่ะมันก็ขัดกับเจตนารมณ์ของกฎหมาย แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงอะถ้าเป็นพี่นะ พี่อาจจะโอเคก็ได้ก็หยุดยาวก็กำหนดไปเลยก็ได้ ถ้านายจ้างลูกจ้างโอเค มันเป็นเรื่องที่ดีไง แต่นี้ถ้าถามถึงในสิทธิ์ตามกฎหมายอะไม่เกิน 2 ปีอะลูกจ้างก็มีสิทธิ์ไปฟ้องได้ แต่เป็นพี่เองพี่ก็คงไม่ฟ้อง เพราะว่าวันนั้นพี่ก็ยินดีตกลงถือว่ามันก็win-win สำหรับพี่ใช่ แต่ลูกจ้างสำหรับลูกจ้างบางคนพี่ไม่รู้ไง เพื่อความปลอดภัยของนายจ้างเนาะจะได้ไม่ต้องมีเรื่องฟ้องร้องตามมาในอนาคตอ่ะการทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรกก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุด